คำเตือน คลิปนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่ได้แนะนำให้ทำตาม ควรใช้วิจารณญาณในการรับชม
มาทุกคนวันนี้กลับมากันอีกครั้งนะผมกับเกมตีตุ่นนะครับวันนี้เรามี point เริ่มต้นนะอยู่ที่ห้าร้อย point กันนะครับ มาทุกคนก็เดี๋ยววันนี้เป็นไงนะเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยดีกว่าทุกคนมา นาทีห้านะครับผมวันนี้ มาเอาวะกระต่ายกับตัวนี้มาสองตัวติดเลยนะครับ มาดูต่อเลย โอ้โหสวินไม่ติดว่ะ อืม ตึงใช้ได้อยู่แน่วันนี้ นะเดี๋ยวรอดูก่อนครับผมอุ้ยโอ้โหทีนี้กาตีนั่นน่ะ ไม่ทันว่ะ โอเคครับจะเป็นแทงก็ได้ครับมาตัวหนึ่งตัวหนึ่ง อันนี้ไม่เข้าอันเนี้ย มาไหมโอ้โหไม่ได้เว้ย หาได้ไงไม่ติดสักตัวเลย อืม เฮ้ยจะไม่ได้อะไรเลยเหรอถามจริง โอ้โหมีตัวรางวัลใหญ่ๆเข้าให้เลยครับ อุ้ยแต่นี่ราชามาผมโอเคสวยอยู่มาขอเพิ่มสิบเลยแล้วกันทั้งนั้นอะ ไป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 เอาว่ะได้สองร้อยครับผม มาสวยอยู่เว้ยสวยอยู่เว้ย อืม นี่ไงมาตัวหนึ่งละ อาสิมาตัวหนึ่งแล้วนะผมตอนนี้ช่วงบวกแล้วนะ ไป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  ไปตัวหนึ่งได้ไหมอ่าอีกตัวหนึ่งก็มาครับผมโอเคเป็นหนึ่งพันหนึ่งร้อยแล้วนะ มาจะมีไหมจะมีไหม อืมเริ่มลดอีกแล้วนะครับ เอาว่ะสามตัวติดโอเคสวยมาก ตอนนี้เป็นหนึ่งพันห้าร้อยแล้วนะผมซึ่งถือว่าโอเคอยู่นะ มาดูกันครับผมว่าจะมีจังหวะบวกตัวไหนดีๆอีกบ้างหรือเปล่านะครับ อืม เหมือนจะเริ่มไม่เข้าแล้วนะตอนนี้ อัศวินอัศวินโอเคเหมือนอัศวินจะเริ่มไม่ให้ผมแล้วล่ะ งั้นผมว่าผมน่าจะพอประมาณนี้ดีกว่าทุกคนวันนี้ก็เอาที่ หนึ่งพันสองร้อย แล้วกันนะครับผมซึ่งเอาตรงหน้า point ตอนนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับผมคลิปนี้นะงั้นวันนี้ผมขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนดีกว่าแล้วกันเนาะแล้วเดี๋ยวเราค่อยเจอกันใหม่นะทุกคนในคลิปหน้าแต่สำหรับวันนี้สวัสดีครับบาย